สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ พบกับรายการนะคะ คิดบวกชีวิตบวก by Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขนะคะ วันนี้ เป็น อี พี แรกนะคะ จริงๆแล้วก็ก่อนหน้านี้มีทำเป็นไพ่บำบัดมาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย เป็น podcast นะคะ คิดบวกชีวิตบวก podcast by aum tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขนะคะ ก็ จะออกอากาศทุกวันศุกร์นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first ให้กับ ทุกช่องทางของ Aum Tharinee ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ topic ที่เราจะพูดกันนะคะ ก็จะเป็น self talk นะคะ เขาบอกว่า self talk เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการสร้างพลัง สร้าง self esteem นะคะ สร้าง สร้างความมั่นใจ สร้างพลังดีๆให้กับตัวเองนะคะ วันนี้เนี่ย รวบรวมนะคะ รวบรวมคำพูดนะคะ ที่จะเอาไว้ใช้ในการบอกตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็น หรือตอนเวลาไหนๆก็แล้วแต่นะคะ ใครนะคะที่จะเดินทางไปไหนนะคะ ก็สามารถเปิดฟังได้นะคะ เพื่อให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็เป็น self talk คำพูดดีๆนะคะ ที่จะสร้างพลังสร้างความรู้สึกดีๆให้กับคุณนั่นเองนะคะ วันนี้รวบรวมมานะคะ สิ่งที่ เป็นคำพูดที่จะบอกกับตัวเองนั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะ บอกไปเลยนะคะว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี ของฉัน ฉันจะได้เจอสิ่งดีๆ ฉันจะมีสติมากขึ้น ฉันจะสุขง่ายขึ้น ฉันจะลุก ได้ไวขึ้น ฉันจะมีรอยยิ้มบนใบหน้าเสมอ ฉันจะมองเห็น กิเลสของตัวเอง และก็ความไม่เที่ยงของมัน เกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไป ฉันจะมีสติรู้เท่าทัน ตัวเอง รู้เท่าทันความคิดของตัวเอง ฉัน จะพอใจในสิ่งที่มีมากขึ้น ฉันจะยินดีกับทุกอย่างมากขึ้น ฉันจะขอบคุณทุกอย่างมากขึ้น ฉันจะมุ่งไปที่เป้าหมายมากขึ้น ฉันจะเบิกบานมากขึ้น ฉันจะคิดถึงสิ่งที่เป็นกุศลมากขึ้น ฉันจะ ยิ้มง่ายและหัวเราะง่ายมากขึ้น ฉันจะปล่อยวางได้เร็วมากขึ้น ฉันจะเป็นคนดีมากขึ้นอีก ฉันจะแข็งแกร่งมากขึ้นอีก ฉันจะมีพลังมากขึ้นอีก ฉัน เก่งขึ้นทุกวัน ฉัน พัฒนาขึ้นทุกวัน ฉัน มีศักยภาพมากขึ้นทุกวัน ฉัน มีความแข็งแกร่งมากขึ้นทุกวัน ฉันเห็นแต่โอกาส ฉันได้เรียนรู้ ฉันจะสำเร็จมากขึ้นอีก ฉันทำได้มากกว่าที่ฉันคิด ฉันจะสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้น ฉันจะพูดแต่สิ่งดีๆได้มากขึ้น ฉันจะทำความดีได้มากขึ้น ฉันจะให้เวลาตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น ฉันจะเข้าใจตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น ฉันเชื่อว่าทุกคนพัฒนาได้มากขึ้น ฉันจะเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น ฉันจะรักตัวเองและรักผู้อื่นได้มากขึ้น ฉันจะมีความสุขที่ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ฉันจะมองเห็นข้อดีของทุกสิ่งได้เร็วขึ้น ฉันจะยอมรับได้ไวขึ้น และลุกขึ้นเดินหน้าต่อไปได้เร็วขึ้น ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันยิ้มเก่ง ฉันหัวเราะง่าย ฉันเบิกบาน ฉันทรงพลัง ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ฉันทำได้ ฉันทำได้มากกว่าที่ฉันคิด ทุกคนโชคดีที่เจอฉัน ฉันคือแสงสว่างของโลกใบนี้ ฉัน ดีขึ้น เก่งขึ้น มีความสามารถมากขึ้นทุกๆวัน ฉันมีสิทธิ์เลือก และฉันเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นี่ก็คือคำพูดนะคะที่จะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับตัวเองนะคะ ฟังทุกเช้าหรือจะฟังก่อนนอนก็ได้ หรือจะฟังเวลาไหนก็ได้ที่คุณอยากจะสร้างพลัง สร้างกำลังใจดีๆให้กับตัวเองนะคะ จะบอกว่าเสียงดีๆ คำพูดดีๆเหล่านี้เนี่ย มันจะสร้าง เขาเรียกว่าเป็นความเชื่อ เป็นความคิดนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า เอ็น แอล พี นะคะ ที่สั่งจิตนะคะ สั่งใจให้เรารู้ ให้เรามองในแง่ดีของตัวเองนะคะ แล้วก็ให้เชื่อว่าเราเป็นแบบนั้น คือบางทีเราอยู่ในสภาพแวดล้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มันอาจจะมีพลังงานลบหรือว่าคำพูดลบๆเนี่ย จนเราจำเหล่านั้นมาฝังใจหรือว่าอาจจะไม่ได้แบบให้กำลังใจตัวเองเท่าไหร่การที่ทำ self talk เนี่ยมันจะสร้างพลังดีๆ ดึงศักยภาพดีๆของตัวเองออกมา มีความเชื่อดีๆให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานและมีความสุขนั่นเองนะคะ ก็เป็น พลังงานดีๆแล้วกันนะคะ ที่จะส่งให้ทุกคนในวันนี้นะคะ ก่อนที่หลายๆคนอาจจะมาเปิดฟังตอนกลางคืน ก็ก่อนที่จะเข้านอน หรือหลายๆคนอาจจะมาเปิดฟังในตอนเช้า ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของคุณนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ดีมากๆของคุณนะคะ คุณจะ ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังคุณตั้งใจ คุณทำได้ คุณทำได้ดี คุณทำดีที่สุดเสมอ และคุณทำได้มากกว่าที่คุณคิดนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่คุณมีความสุข คุณมีสิทธิ์เลือก และคุณเลือกได้ที่คุณจะมีความสุขนะคะ สำหรับคนที่กำลังจะเข้านอนนะคะ วันนี้ทั้งวันคุณทำดีที่สุดแล้วนะคะ คุณเจ๋งที่สุดแล้วนะคะ คุณยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายนะคะ และจงชื่นชมตัวเองที่ทำสิ่งต่างๆได้ ชื่นชมตัวเองที่ ใช้ชีวิตผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ได้ คุณเจ๋งมากๆ คุณ คุณเก่งมากๆ คุณสุดยอดมากๆจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ รายการคิดบวกชีวิตบวก podcast นะคะ by aumtharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุข นะคะ ทาง YouTube Channel aumtharinee นะคะ หรือแฟนเพจ aumtharinee แล้วก็ TikTok อัม underscore Tharinee นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีสติ และก็ทรงพลังค่ะ ไปแล้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย